สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะ
ค่ะเอามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าสำหรับพระเอกหนุ่มชื่อดังของเรานั่นคือ
ใช่ค่ะ อืม
หนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะนั่นเองที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการเขาเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุขณะออกกำลังกายนั่นเองค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยอ่าอัปเดตอาการว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็คือได้ใส่เฝือกมางานด้วยหลายคนเห็นก็แอบเป็นห่วงว่า
ถึงอาการอืม อืม
สุขภาพร่างกายเนี่ยจะแข็งแรงเหมือนเดิมหรือเปล่า
ค่ะ
แน่นอนว่าละครเวทีที่เจ้าตัวเล่นเนี่ยฟ้าจรดทราย The Musical ก็ต้องพักไปอีกยาวๆแต่แน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คือยืนยันเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันว่าหายทันในเดือนตุลานี้อย่างแน่นอนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้มือก็กายภาพทุกวันครับผมนะฮะเข้าโรงพยาบาลกายภาพทุกวันจริงๆแล้วอาการบวมก็ลดลงครับแต่ว่าเอ่ออาการเจ็บก็ยังมีบ้างครับผมตามตามจังหวะร่างกายอะไรที่ที่เรามูฟขยับไปแต่ว่าโดยรวมคุณหมอก็บอกว่าก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ชีวิต
ทันกลับไปแสดงแน่นอนครับ
ชีวิตประจำวันมันยากไหมด้วยมือขวาด้วยล้างหน้าแปรงฟันทำโน่นทำนี่
ก็ถามว่ายากไหมแต่ว่ามันมีก็มีวิธีหลายๆอย่างที่เราก็ได้ได้เรียนรู้ที่จะที่จะดูแลตัวเองด้วยครับผมก็มือซ้ายตอนนี้ก็ก็ถือว่าเป็น
ใช้งานหนัก
ถนัด
เป็น
เป็น
แล้ว
มือหลัก
ใช่ครับผมจะกินข้าวจะเอ่ออาบน้ำหรือว่าจะทำอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ต้องใช้มือซ้ายเป็นหลักมือขวาอย่างมากก็ใช้ได้ก็ก็หนีบหนีบอะไรเงี้ยครับผมใช้แบบหนีบหนีบแทนอะไรประมาณนี้
แล้วเวลาอาบคืออยู่อย่างนี้เหรอ
ใส่ถุงพลาสติกครอบแล้วก็มัดแล้วก็ยกมือไว้
เออ
แต่ความตั้งใจของณเดชน์คือกลับไปเล่นแน่นอนเนาะ
จริงๆก็คือคือเอ่อก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะครับเอ่อโดยเฉพาะเอ่อคุณผู้ชมนะครับผมที่อย่างนึงก็คือเอ่อเสียทรัพย์สินนะฮะแล้วก็เสียเสียความรู้สึกอะไรในในในการที่ตั้งใจว่าจะมาดูในในรอบที่ที่ที่ได้วางแผนไปแล้วครับผมแต่ก็เอ่อตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางรัชดาลัยที่ได้จัดการเอ่อเคลียร์ทุกอย่างออกมาให้กับแฟนๆของรัชดาลัยเองหรือว่าแฟนๆของฟ้าจรดทรายเองได้ได้กลับมาชมภายในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ ผมมั่นใจว่าตุลาคมนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ยตัวผมเองแล้วก็ทีมงานทุกคนจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด ไม่ใช่บอกว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ดีแต่ว่าจะให้มันดีทุกๆรอบแบบนี้เป็นต้นไปครับผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ รับรองว่า จะเต็มที่กว่าเดิมครับผมเต็มที่เหมือนเดิม
อ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าตัวก็คือออกมาเปิดเผยแล้วว่าตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในหน้าที่การใส่เฝือกอยู่นานถึงสามเดือนเลย
ใช่ คือเขาเรียกว่าบาดเจ็บไม่มากแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นร่างกายเพราะว่าการที่เอ่อกระดูกนิ้วใช่ไหมร้าวมันก็ส่งผลทำให้เราไม่สามารถขยับเขยื้อนนิ้วนั้นๆได้มันเลยทำให้ส่งผลต่องานที่ณเดชน์จะต้องทำการแสดงต่างๆมากมายอย่างที่เพื่อนซีอย่างหมากปริญเนี่ยเขาก็บอกว่าได้มีการสอบถามอาการแล้วแหละแต่ว่าก็รู้มาว่าณเดชน์ไม่ได้เจ็บหรือว่าเป็นอะไรมากแต่แค่เพียงว่าร่างกายมันต้องใช้ระยะระยะเวลาในการพักฟื้นเพราะว่าไม่ฉะนั้นอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่า
อืม ใช่ ถูก ใช่ อืม พักฟื้นใช่
ภายในอนาคตถ้าณเดชน์ไม่ใช
มันจะสะสมมันจะแบบอืม
่ ถ้าไม่พักฟื้นในตอนนี้อนาคตอาจจะไปใหญ่กว่านี้ได้นั่นเองค่ะปิดท้ายด้วยเรื่องราวของสาวสวยคนนี้อย่างสาวเชอรีนน้องสาวของนิชคุณ
ใช่ค่ะ
ทู พีเอ็ม นั่นเองค่ะ
อืม
ที่ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าตัวได้มีการเดินทางไปที่สน.ทองหล่อเพื่อทำการแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันอดีตสามีนั่นเอง เธอเนี่ยให้เหตุผลในการเดินทางมาลงบันทึกประจำวันในครั้งนี้บอกว่าถูกอดีตสามีทำร้ายทำร้ายร่างกายตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นสามีภรรยากัน่
ใช
จนกระทั่งที่หย่ากันออกมาก็ยังคงถูกคุกคามแล้วก็ข่มขู่อยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะสาวเชอรีนหลังจากที่เธอลงบันทึกประจำวันที่สน.ทองหล่อเสร็จแล้วเนี่ยได้มีการออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งสาวเชอรีนเนี่ยเธอบอกว่าเธอโดนทั้งตบทั้งกระชากทั้งฉุดค่ะและใช้คำพูดรุนแรงถึงสี่ครั้ง
อืม
และเธอบอกว่าครั้งที่โดนครั้งแรกเนี่ยก็คือช่วงที่คลอดน้องครั้งแรกโดนหนักมากๆเลยทีเดียวรุนแรงมากๆโดนตบมากกว่าสิบครั้งแล้วก็มีภาพเธอก็ยังมีการนำภาพที่เธอได้รับการบาดเจ็บจากการกระทำ
เขาเรียกว่าเป็นหลักฐานในการออกมาแจ้งความ
ใช่ ภาพปากแตกมั่งรอยฟกช้ำตามแขนตามขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นร่องรอยจากการถูกทำร้ายจากอดีตสามีนั่น่เองซึ่งทางด้านสาวเชอรีนเนี่ยเธอก็ยังบอกอีกค่ะว่าการทำร้ายร่างกายที่หนักที่สุดในชีวิตของเธอก็คือครั้งสุดท้ายสาเหตุเนี่ยมาจากที่เขาหึงหวงบวกกับเขาดื่มสุรา
อืม ใช อืม ถูกต้อง
เอ่อดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป
ด้วยความที่ฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงอยู่แล้วด้ว่ยอืม
ใช ก็เลยกลายเป็นว่ามีเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงปุ๊บบวกกับแอลกอฮอล์ที่พอเข้าเส้นเลือดปุ๊บก็เลยกลายเป็นร่างนั้นออกมาก็เลยทำให้มาทำร้ายร่างกายภรรยาในตอนนั้นซึ่งหลายคนก็เป็นห่วงว่าอ้าวนอกจากจะทำร้ายร่างกายภรรยาแล้วแล้วลูกแล้วลูกน้อยล่ะยังโดนด้วยไหมซึ่งสาวเชอรีนเธอก็บอกว่าลูกไม่โดนด้วยเพราะว่าตอนที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยลูกอยู่อีกห้องนึง
ถูก ใช่ ถูก
ซึ่งตอนแรกสาวเชอรีนเธอบอกค่ะว่าเธอเนี่ยได้มีการปรึกษากับพี่ชายอย่างนิชคุณก็บอกกันว่าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตไม่อยากให้เป็นข่าวไม่อยากให้เป็นอะไรเลยเพราะว่ากลัวมันส่งผลถึงลูกในอนาคตแต่ว่าเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าไหนจะหย่ากันออกมาแล้วยังโดนคุกคามต่างๆนานาเธอรู้สึกว่าชีวิตเธอไม่ปลอดภัยมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เธอตัดสินใจที่จะมาดำเนินคดีในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ อ่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้ออกมาให้ความคืบหน้าว่าแจ้งข้อหาทั้งหมดเนี่ยก็คือมีสามข้อหานั่นคือข้อหาทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายทั้งด้านกายแล้วก็จิตใจนั่นเองค่ะส่วนข้อสองเนี่ยก็จะเป็นความผิดความรุนแรงในครอบครัวและข้อที่สามนะคะการข่มขู่คุกคามทำให้ปราศจากเสรีอิสรภาพนั่นเองอืม
อืม ค่ะ อืม อืมก็เรียกได้ว่าหลังจากที่หลายคนเนี่ยได้เห็นข่าวของสาวเชอรีนก็ตกอกตกใจว่า
ใช
ไม่คาดไม่ฝันเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับชีวิตของสาวเชอรีนนั่นเองค่ะแล้วก็หลายคนเนี่ยก็ร่วมมาส่งกำลังใจให้กับคุณแม่สุดสตรองคนนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่ากลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วด้วยแล้วก็หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจของสาวเชอรีนว่าตอนนี้เนี่ยเธอจะยังเป็นยังไงบ้างจะยังโอเคขึ้นบ้างหรือยังเพราะว่า
่ ถูกค่ะ ใช่ อืม
ก็โดนมาหนักเหมือนกันถ้าให้พูดก็พูดอืมก็นั่นแหละเนาะก็เป็นกำลังใจให้สาวเชอรีนแล้วก็ไม่ว่าจะคนไหนก็ไม่ควรที่จะโดนกระทำแบบนี้จาก
หนักมากหลายปีอยู่ อืม ใช่ค่ะ ถูกต้อง
จากผู้ชายอะไรอย่างนี้
ใช้จากเหตุการณ์อะไรแบบนี้แหละเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าหลายคนแบบไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอืม
อืม ใช่ค่ะแล้วยิ่งมีลูกน้อยแบบนี้เนาะก็มันเป็นผลที่ส่งกระทบต่อเด็กในอนาคตอย่างแน่นอนอะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวเชอรีนด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะอ่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ